เขาเรียกว่าเคล็ดลับอาจจะน้อยไปใช้คำว่าแบบมนต์สะกด มันเปิดคล้ายๆเป็นทางลับทำให้ผู้ชายรักแบบที่เราอะไม่ต้องไปทำอะไรกับผู้ชายเลยการที่เรารักเขาเนี่ยเรารักผู้ชายเนี่ย
<chuckles> อา อา ครับ
มันไม่ได้สำคัญเท่ากับตัวเราเนี่ยเชื่อได้ไหมว่าแฟนเราผู้ชายเราเนี่ยรักเราหนูเนี่ยบอกว่าหนูอะรักพี่จิ๊บนะหนูไปเล่าให้ทุกคนฟังเลยว่าหนูอะรักพี่จิ๊บ
อืม ครับ
แล้วหนูอะอาจจะบอกกับพี่จิ๊บก็ได้ว่าพี่จิ๊บหนูรักพี่จิ๊บนะแต่สิ่งเนี้ยไม่ได้
ครับ ครับ
impact กับความสัมพันธ์เท่ากับการที่ใจหนูอะเชื่อว่าพี่จิ๊บรักหนูจริงๆอธิบายเพิ่มได้ไหม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือมันจริงๆมันคนละเรื่องกันนะ
อ่าฮะ
เรารักเขากับเราเชื่อว่าเขารักเรามันคนละเรื่องกันสมมุติพี่จิ๊บไปบอกกับคนอื่นว่าจิ๊บอะรักเจนนี่มากนะมันก็สามารถมองได้ว่าก็ก็พี่จิ๊บรักเจนนี่อะเนาะแต่ถ้าเกิดพี่จิ๊บรู้ว่าไม่ใช่รู้อย่างเดียวนะศรัทธาว่าเจนนี่รักพี่จิ๊บเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ อือฮึ
พี่จิ๊บไม่ต้องโม้ก็ได้
ค่ะ
get ไหม
อืม
พี่จิ๊บไม่ต้องบอกคนอื่นก็ได้เพราะว่าพี่จิ๊บรู้อยู่แล้วว่าสิ่งที่พี่จิ๊บเชื่อคือเจนนี่รักจิ๊บอะมันก็เป็นสิ่งที่แบบมันเป็นสิ่งที่จิ๊บต้องการ
ค่ะ
แล้วมันก็เป็นสิ่งที่ fulfill จิ๊บเพราะฉะนั้นที่จิ๊บบอกว่ามันคนละเรื่องกันเหมือนกับการที่เราบอกว่าเรารักใครเรารักจริงแหละแต่เราก็อยากจะพูดให้ตัวเองฟังด้วย
ค่ะ อืม
ว่าจริงๆแล้วอะเรามีความรักให้คนนี้และเราก็แอบหวังว่าเขาจะรักเรา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสมมุติว่าเรายังที่จิ๊บบอกว่าการที่เรารักใครไม่สำคัญเนี่ยมันก็สำคัญตรงที่เรารู้ว่าเรารักใครเนาะแต่การที่จะทำให้ความรักมัน
ค่ะ
complete
อืม
หรือได้ในสิ่งที่เราปรารถนาคือมันจะต้องเริ่มจากความคิดที่ว่าเราเชื่อและเราศรัทธาว่าเขารักเรา
ใช่
มันคนละพลังกัน
แล้วมันนั้นเป็นสิ่งที่ผู้หญิงหลายๆคนแล้วหนูเชื่อว่าผู้ชายบางคนก็อาจจะเป็นเหมือนกันคือการที่จะให้เชื่อว่าเรารักเขาแฟนรักเราเนี่ยมันเชื่อได้ยากยากพี่จิ๊บแต่การที่จะบอกว่าเรารักแฟนเนี่ยมันมันเชื่อได้เพราะเอาเราอาจจะรู้สึก
ครับ ครับ เรารู้รู้ในตัวเราใช่ใช่
เรารู้ในตัวเราใช่ไหมคะแต่บางทีเนาะอยู่ในความสัมพันธ์บางคนเพิ่งคบกันก็พอจะเข้าใจได้
ครับ ใช่
แต่บางคนเหมือนคบกันมานานเลยอะพี่จิ๊บแต่เชื่อไม่ได้ว่าเขารักหนูหนูจะต้องแบบหาพฤติกรรมไหน
ครับ
จะต้องแบบทดสอบแบบไหน
อ่า
จะต้องแบบ
เออ
ดูพฤติกรรมสิ่งที่เขาทำทุกวันเนี่ยมากมายเลยเพื่อที่จะเอามาแบบเหมือนกับว่า confirm เราว่าผู้ชายที่อยู่กับเราแฟนเราเนี่ยรักเรา
ครับ เวลาคนเราตกหลุมรักในช่วงแรกอะ
อืม
สังเกตไหมตอนที่เรารู้สึกอิ่มใจอุ่นใจ
ค่ะ
มันไม่ใช่เรารักเขานะ
อือฮึ
มันตรงที่ว่าโอ้ยเขาทำแบบนี้ให้เราเขารักเราแน่เลยแล้วเราเอากลับมา
เออเขาชอบฉันแน่เลย
เออแล้วเราเอากลับมานั่งฝันนั่งเพ้อแบบโอ้โหเขาพูดแบบนี้กับเราอ่ะเราชอบจังเลยเขาปฏิบัติกับเราอ่ะเราชอบจังเลยนั่นแปลว่าความสุขที่มันเติมเต็มหรือมัน
ค่ะ อืม
fulfill อ่ะมันเกิดจากจุดที่เราเชื่อ
อา
ว่าอีกคนรักเราโดยเฉพาะคนที่เราชอบ get ไหม
ฟีลโพรโมชันเนี่ยเรามักจะเชื่อได้ง่ายกว่าตรงที่ว่าอะถ้าเกิดเขามาเดตกับเรายังไงมันก็ต้องชอบแหละ
ใช่ แล้วมันเป็นอย่างนี้เจนนี่เวลาที่สมมุติว่าเราเชื่อว่าเขารักเราไอ้ช่วง fall in love ใช่ไหมเราก็เชื่อนะโอ้มันอิ่มอกอิ่มใจเต็มไปหมดเลยแต่พอหลังจากช่วงนั้นอ่ะ
ค่ะ อืม ใช่
เราอ่ะจะโดนเสียงในหัวหรือเกิดการตั้งคำถามหรือเกิดเสียงคนอื่นก็ได้เสียงนอกหัวก็ได้เสียงชาวบ้านอะไรเงี้ยแบบเธอมันเป็นอย่างนั้นเหรอจริงๆมันต้องเป็นอย่างนี้นะอะไรเงี้ย
ใช่ เฮ้ยเธอเขาไม่ทำแบบนั้นให้เธอฉันว่ามันแปลกๆ
จุดเปลี่ยนมันคือจุดนั้นนะครับจุดเปลี่ยนมันคือจุดนั้นจุดที่ว่าเรามาเริ่มสังเกตหลักฐานว่าเขาไม่รักเราแล้วเขาทำอะไรบ้าง
จากอะไรบ้างอืม
เออ แล้วเมื่อเราคิดแบบนั้นอะสิ่งที่มันเปลี่ยนคืออะไรรู้ไหม
ค่ะ
energy ในตัวเรา
Energy เนี่ยเปลี่ยนก่อน
เปลี่ยนก่อน energy ตอนแรกดีนะสังเกตเวลาคน fall in love แบบมันดีทั้งสองฝั่งอะ
เออ ใช่ๆ
สังเกตไหมทุกอย่างดีทุกอย่าง smooth แต่พอมันผ่านไปสักพักหนึ่งอะเมื่อมันเกิดคำถามหรือเกิดภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า doubt อะคือการการไม่มั่นใจอะ
เดา สงสัย
สงสัยหรือแบบการไม่ไม่ชัวร์หรือการปฏิรู้สึก doubt ภาษาภาษาไทยเรียกว่าอะไรวะ
หนูว่าไม่เชื่อมั่น ไม่เชื่อ
ไม่เออความไม่เชื่อมั่นเนี่ยพอมันเกิดสิ่งนั้นขึ้นมาปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
energy ในตัวคนเนี้ยเปลี่ยน
อือฮึ
พอ energy คนนี้เปลี่ยนปั๊บอะไรเกิดขึ้นต่อ energy ในคนนั้นเปลี่ยนใช่เพราะฉะนั้นหลักการที่คิดแบบนี้นอกจากมันจะทำให้เราได้ความรักอย่างสมปรารถนาแล้วครับ
เขาก็เปลี่ยน อืม
มันยังเป็นหลักการเดียวกันกันกับ manifest นะ
ก็คือว่า manifest เราก็ต้องเชื่อว่าสิ่งที่เราอยากได้มันเป็นของเราแล้ว
ใช่แล้วเรามักจะได้ยินเสมอนะ
อา ใช่
จิ๊บชอบคิดแบบนี้เจนนี่การ manifest คือจิ๊บเชื่อว่าอะไรรู้ไหม
ค่ะ
เงินรักพี่จิ๊บ
เงินเขารักฉัน
ไม่ใช่พี่จิ๊บรักเงินนะ
เออ
เงินเขารักพี่จิ๊บเงินเขากำลังเดินทางมาหาพี่จิ๊บอยู่ตอนนี้
อา อา
เขาแบบว่า ค่อยๆเดินอาจจะขึ้นรถทัวร์ขึ้นรถรถไฟหรือขึ้นเครื่องบินก็ได้ มันกำลังมาอยู่ยังไงเงินเนี่ยชอบที่จะอยู่ในกระเป๋าจิ๊บอะ
อืม
ถ้าจิ๊บคิดอย่างนั้นเอาแค่แค่ความคิดอย่างเดียวคำถาม energy เปลี่ยนไหม
เปลี่ยนเพราะว่าพี่จิ๊บกำลังจะบอกว่าความเป็นจริงอะเนาะเรามักจะดูแค่ว่าเราอะสมมุติเราอยากได้เงิน
เออ
เราก็รู้อยู่แล้วทุกคนอะอยากได้เงินหมดแต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะมองถึงเงินเป็น positive
ใช่
เพราะเหมือนตัวเราเองถ้าเราก่อนที่เราจะฝึกใช่ไหมพี่จิ๊บ
ครับ
เราก็มองว่าเงินเป็นเรื่องน่ากลัว
ครับ
การมีเงินเยอะมันคือสิ่งที่แบบความแบบไม่มั่นคงไม่ปลอดภัยอันตรายก็ได้คือเหมือนเราคิด negative อะเนาะ
ส่วนใหญ่ เวลาคนคิด negative กับเงินเนี่ยคืออะไรรู้ไหมเงินเยอะแปลว่ายาก
อืมยากใช่
เงินเยอะแปลว่าเป็นไปไม่ได้
ใช่ อืม
คราวนี้ถ้าเรามองเงินเยอะแปลว่าเป็นไปไม่ได้อันนี้ negative ไหม negative เงินเยอะแปลว่ายากอันนี้
negative
negative ไหม
อืม
หรือเงินเยอะฉันก็หามาได้อย่างง่ายซึ่งมันพอฟังแล้วเราก็ไม่อยากฟังเข้าหูเราเพราะว่าเราไม่เชื่อไง
อืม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 
แต่ลองเปลี่ยนใหม่ว่าเงินเขารักเราอะ
อืม
เออคนอย่างเราเนี่ยเงินรัก
เออ
เออเงินอยากเข้ามาหาเราเต็มไปหมดเลยแค่พูดสองประโยคนี้ต่างกัน energy
อืม ฟีลต่างเลยนะ
energy ต่างไหม
ต่าง
ต่างเหมือนกันพี่จิ๊บรักเจนนี่
ค่ะ
กับจิ๊บรู้อยู่ในหัวใจว่าเจนนี่รักจิ๊บ energy ต่างไหม
ต่างพี่จิ๊บงั้นหนูถามอันนี้เลยละกันเข้าประเด็นแล้วถ้าเขานักเรียนบอกว่าโอ้โหโค้ชมันจะไม่ใช่การหลอกตัวเองเหรอถ้าสมมติสมมติเพิ่งไปเดทเลยแล้วแบบหนูไปบอกเลยว่าผู้ชายคนเนี้ยเขาชอบหนูเขารักหนูหรือบางคนโค้ชคะเนี่ยหนูคบมาสักพักนึงแล้วแต่ตีกันทุกวันเลยทะเลาะกันทุกวันเลยโค้ชจะให้หนูมาบอกว่าเขารักหนูมันก็คือหลอกตัวเองหรือเปล่าเออ
ครับ ครับ เออ ครับ ครับ อืม อืมถามว่าหลอกตัวเองหรือเปล่าประเด็นนั้นผมอาจจะไม่ได้เป็นประเด็นที่ผมพยายามจะบอกนะ
อืม
แต่ผมบอกประเด็นที่ผมพยายามจะบอกคืออย่างนี้เขาเรารักเขาแต่เขาตีกับหนูทุกวัน
ค่ะ เออ
energy เราเป็นไง
ก็ก็คิดว่าเขาไม่รักไง
อ่า เอาใหม่ เอาใหม่ ตีไม่ตีไม่รู้แต่คนคนนี้รักเรามาก
ค่ะ อืม
ที่เขาพูดทะเลาะเนี่ยเขาอาจจะแบบอารมณ์ไม่ดีแต่จริงๆเขารักเรา
อืม
energy คนพูดเปลี่ยนไหม
โอ้โหพี่จิ๊บอันเนี้ย
<laughs> โอ้โหเลย
บางอ้อเลยเห็นปัญญาเลย คือมันมีหลายครั้งมากที่บางทีเราก็ทะเลาะกันแต่พอมันมีมันมีจุดหนึ่งที่เรากำลังทะเลาะใช่ไหมพี่จิ๊บ
เออ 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 ใช่
ไม่เข้าใจกันแล้วหนูอะมองหน้าพี่จิ๊บแล้วแบบจิ๊บอะรักหนูอะ
อืม
หนูอะรักพี่จิ๊บอยู่แล้วแต่หนูรู้ว่าคือไม่ว่าเราจะไม่เข้าใจกันยังไงแต่หนูรู้ว่าทุกอย่างที่พี่จิ๊บทำพี่จิ๊บรักหนูแน่นอนเฮ้ยหายทะเลาะกันเลยอะ
เออ
มันรู้สึกแบบมันก็ไม่รู้จะทะเลาะกันไปทำไมอะพี่จิ๊บ
พี่พี่จิ๊บพี่จิ๊บว่าเวลาคิดแบบนี้ใช่ไหมเวลาแบบพี่จิ๊บรู้ว่าอันนี้มันมันเป็นสิ่งที่เรารู้อยู่แล้วว่าพี่จิ๊บรู้ว่าเจนนี่รักพี่จิ๊บอะเวลาเราทะเลาะกันอะพี่จิ๊บจะคิดอย่างนี้เว้ย
ค่ะ ค่ะ อืม
ในใจนะไอ้เจนนี่อะตัวข้างในของเจนนี่อะมันอยากให้พี่จิ๊บช่วย
อืม
ให้เอามันออกมาจากไอ้ความโกรธโมโหอะไรเงี้ย
เออ
อืมจะช่วยมันไงดีวะเราคิดแบบนี้ไง
มันไม่ใช่แบบเจนนี่ทำแบบนี้เพราะไม่รัก
มันไม่ใช่แบบ เออมันไม่ใช่แบบพูดแบบเนี้ยแปลว่าแบบตั้งใจจะทำร้ายเราทำแบบเนี้ยไม่ให้เกียรติเราหรือแบบพูดแบบเนี้ยแปลว่าไม่ฟังเราพี่จิ๊บไม่คิดอย่างนั้นเนี่ย
อือฮึ
พี่จิ๊บพูดแบบพี่จิ๊บจะคิดว่าเฮ้ยเจนนี่มันต้องการให้เราช่วยอยู่จริงๆเจนนี่มันก็ไม่ชอบเป็นแบบนี้หรอกแต่อยากให้เจนนี่ช่วย
อืม
action ของจิ๊บจะเปลี่ยนจากความเชื่อและความศรัทธาว่าคนรักรักพี่จิ๊บ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่า you จะคิดว่าเขาหลอกคิดว่าเขาไม่อะไรก็ตามเนี่ย
ไม่เออ
มันกลับมาที่ energy ของเราว่าเราจะพูดอะไรกับตัวเอง
อาเพราะความจริงสำคัญที่สุดมันคือ energy เราก่อนไง
ความคิดที่จะต้องคิดในเรื่องที่เราอยากคิดเท่านั้นคำพูดที่เราจะพูดกับตัวเองเท่านั้นมีผลกับ energy เราหมดเลย
อืม
ถ้าเราคิดว่าเจ้านายคนนี้จริงๆเขารักเขาเอ็นดูเรานะถ้าคิดแบบนี้นะเวลาเขาด่าเราคิดว่าไงเขาเตือนเขาสอน
ใช่เขารักเราเขา
เขาเป็นห่วงเขาหวังดีแต่ถ้าคิดว่าไอ้เจ้านายคนนี้นะหาเรื่องจับผิดกูอย่างเดียวเลย
เป็นห่วง
energy ตัวเราอ่ะมันเปลี่ยนจาก A ไป B ทันทีอะครับขั้วบวกเป็นขั้วลบเอ่อขั้วบวกเป็นขั้วลบทันทีอะเพราะฉะนั้นถ้าคำพูดหรือความคิดของเราอ่ะสามารถจัดการกับ
อืม
energy ของเราให้มันถูกได้นะ
อืม
การ manifest มันถึงเกิดขึ้นอย่างอดีตนิ้วนี่คือสิ่งที่จิ๊บเรียกว่าปาฏิหาริย์ไง
เออพี่จิ๊บพอฟังแบบเนี้ยแล้วมันแบบมันเข้าใจจริงๆบางทีอะเราคิดว่าเราอะต้องดูเรียลิตี้
ครับ อ่า
และดูเหตุและผล
ครับ
เพื่อที่เราจะเอาเหตุและผลสิ่งที่เราเห็นเนี้ยการกระทำที่เขาทำให้เราเพื่อกลับมาดูประมวลว่าเขาอะรักเราหรือบางทีเราอยู่กับพ่อแม่ถ้าเขาแบบไม่ดุเราเขาไม่ขัดใจเราก็แปลว่าพ่อแม่รักเราแต่ถ้าเกิดพ่อแม่ด่าเราตีเราแปลว่าพ่อแม่ไม่รักเราคือเราฝึกในการที่เราจะดูสถานการณ์ภายนอกเพื่อมาตีใช่ไหมพี่จิ๊บว่าใครรักเราไหมแต่พี่จิ๊บกำลังจะบอกว่าทุกอย่างมันสตาร์ทจากข้างในเราก่อน
ครับ อ่า เออ ครับ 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 ใช่ครับ เวลาเราดูสถานการณ์ใดๆก็ตามนะสิ่งที่พี่จิ๊บเชื่อคือ
อืม
เราจะต้องดูรวมถึงตัวเราด้วย
ยังไงพี่จิ๊บ
เช่น เหตุการณ์เกิดขึ้นแบบนี้ ไอ้ตัวเราเนี่ยมันก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วย
อืม
ตัวเราอ่ะมันมี energy แบบไหน
ในวันนั้นโอ้โห
ถ้าจะวิเคราะห์ทั้งหมดนะฮะแต่มันจะวุ่นวายพี่จิ๊บก็เลยขี้เกียจวิเคราะห์อ่ะพี่จิ๊บก็เลยสรุปว่ายังไงก็ตามจิ๊บจะพูด
ค่ะ เข้าใจ
จิ๊บจะคิด จิ๊บจะทำให้ energy จิ๊บดีเท่านั้น จิ๊บเชื่อแม้กระทั่งนะเจนนี่ ถ้าจิ๊บคิดกับคนที่จิ๊บเคยเกลียด ว่าจริง
ค่ะ
ๆ มันรักกูเนี่ย
อืม
และจิ๊บก็เข้าไปด้วยหน้าที่กูเชื่อว่ามึงรักกูหน้าอย่างงี้ เออเป็นไงบ้าง
เออ
เออสบายดีไหมอะไรเงี้ย
เออ
ถ้า energy จิ๊บเป็นอย่างเงี้ย จิ๊บสามารถเปลี่ยนตอนแรกเปลี่ยนตัวเราก่อนเปลี่ยนความคิดที่มีต่อเขาก่อน
อือฮึ
แล้วจิ๊บสามารถเปลี่ยนความรู้สึกที่เขามีต่อเราได้จาก energy ตัวเราคนเดียว
ร้อยเปอร์เซ็นต์
แม่งเหมือนแบบยิงกระสุนเน็ตนัดเดียวอ่ะยิงตัวเองเนี่ย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่
<laughs> ทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดเลย <laughs> ไม่ต้องไปยิงใครเลย ยิงเราเองนี่แหละ
พี่ขอขออีกทีได้ไหมปิ้ว
<laughs>
เอ้า
เอา make sense ไหม
พี่จิ๊บจริง
ลองคิดดูดิ เออ
ไม่หนูอะมี mindset นี้เวลาหนูเข้ามากรุงเทพอะ
ครับ <laughs> เหรอเมื่อก่อนนายเสื่อผืนหมอนใบ
คือแบบ <laughs>
<laughs> สือกระฉลอม
คือหนูอะเข้ามากรุงเทพเราก็จะคิดว่าเราคือคนต่างจังหวัด
เออ เออ ครับ เออ
ในห้องที่เต็มไปด้วยคนกรุงเทพคืออันนี้คือมุมมองเราหรือบางทีหนูไปเจอเพื่อนพี่จิ๊บเจอคนที่เราแบบไม่รู้จักสังคมที่เราไม่รู้จักเมื่อก่อนหนูก็จะรู้สึกว่าเขาอะต้องไม่ชอบเราเพราะเขาอาจจะรู้สึกว่าเราเป็นเด็กต่างจังหวัดคือเราคิดเองคิดไปเอง
อ่า ครับ ครับ ครับครับ
แต่ทีเนี้ยหนูก็ต้องคิดว่าแต่ถ้าฉันจะอยู่ที่เนี่ยฉันต้องเอาตัวรอดโดยการที่ฉันต้องเปลี่ยนความคิดฉันสิ
ใช่
หนูก็เลยใช้ mindset ด้วยการที่แบบถ้าหนูจะเข้าไปในห้องที่หนูไม่รู้จักอะหนูจะใช้ mindset ว่าทุกคนชอบหนูหมดเลย
เออ
ทุกคนแบบทุกคนอยากจะเจอหนูทุกคนรักหนูหนูก็แบบ
ใช่ ครับ
ฟังอย่างเงี้ยแล้วหนูก็เดินเข้าไปแล้วมันทำให้พฤติกรรมหนูเวลาที่หนูคิดแบบนี้นะ
ครับ อืม
แล้วหนูเข้าไปทุกคนจะ welcome อะ
ครับ
แล้วหนูจะเหมือนเป็นธรรมชาติมากเลยเพราะหนูไม่ต้องตั้งรับ
เพราะ เพราะอะไรรู้ไหม
เออ
ถ้าเราคิดว่าทุกคนเขา welcome เราอะเราจะทำหน้ากังวลไหม
เราจะไม่ประหลาด
เราเราจะแบบทำตัวไม่ถูกไหมไม่
ใช่
เราก็จะยิ้มให้ทุกคนเพราะเขา
เรา
welcome เราไง
เราจะเป็นตัวของตัวเองที่ดีที่สุด
ใช่ ถูกต้อง
ตัวที่มันเบิกบานตัวที่เราไม่กลัวไม่คิดมากแต่มันมีบางทีพี่จิ๊บเหมือนบางทีเรากลัวมากๆเฮ้ยคนกลุ่มนี้เรากลัวเรากังวลมากเราคิดว่าเขาน่าจะไม่ชอบเราแน่เลยไม่ต้อนรับเราแล้วหนูเห็นตัวเองเวลาที่หนูเดินเข้าไปอะหนูจะทำพฤติกรรมที่มันเหมือนแบบมันไม่ธรรมชาติอะพี่จิ๊บ
ครับครับ อ่า
อาจจะแบบทำให้เขาชอบเราจนเกินไปจนมันแบบผิดปกติอะ
อืม
หรือบางทีก็อาจจะไม่คุยกับเขาจนเขาอาจจะรู้สึกเราหยิ่งแล้วไม่ชอบเราจริงๆมันมาจาก mindset ก่อนพี่จิ๊บ
ถูกมันมาจาก energy พี่จิ๊บเชื่อเพราะว่าหากเราเชื่อว่าไม่มีใครชอบเราหรอก
energy ที่เราตั้งอะ อืม
เราแบบเป็นคนที่พูดไม่เก่ง
ค่ะ
หน้าตาไม่ดีหรือใด
อืม
ๆก็ตาม
อืม
สิ่งหนึ่งที่เราจะเอาเข้าไปใน energy เราคือความกลัว
ใช่
เวลาคนเรากลัวเนี่ยครับ มักจะปฏิบัติประหลาดประหลาด
เนาะ มันมันแปลกๆ
เช่น ถามคำตอบคำ
อา
หน้าไม่ยิ้ม ไม่กล้าพูดอะไรเลย หรือแบบนั่งสังเกตทุกคนแต่ว่าไม่ไม่ยอมแบบปฏิสัมพันธ์กับใครเลย
ใช่
อันเนี้ยมันเป็นอาการประหลาดถามว่าประหลาดจากไหน ประหลาดจากการตั้ง energy ตัวเองด้วยความกลัว
จริงพี่จิ๊บ
ถูกต้องไหม
หรือบางทีนะ
อืม
มันเหมือนกับว่า over reaction อะ
ครับ ใช่ใช่ใช่
เพราะเรารู้สึกเราอยากถูกยอมรับ
ถูกต้อง
อุ๊ย แต่พี่จิ๊บพอมันเป็นอย่างเงี้ยนะคะบางทีอะเราไปเดตแบบผู้ชายผู้หญิงเงี้ย
ครับ อืม
เราอะไม่เห็นตัวเราใช่ไหมคะว่าเราอะทำพฤติกรรมเหมือนแบบไม่ธรรมชาติยังไง
ใช่
แต่ใจเราอาจจะตั้งรับมาแบบเขาจะไม่ชอบเราอย่างเงี้ย
อืม
แต่อีกคนน่ะเขาจะเห็นถึงความที่แบบเหมือนเรามีอะไรที่มันแบบข้างในอะ แล้วเราไม่ปกติอะ
เออ ใช่ เหมือนเหมือนแบบเราชอบเขา
เนาะ
แต่เราอยากให้เขาชอบเราจังเลยเราอยากให้เขาชอบเรามากๆ
อืม
วิธีคิดแบบเนี้ย มันก็เหมือนคิดจากความกลัวว่ากลัวว่าเขาไม่ชอบเลยนะ คราวนี้เราก็เลย overact โดยการแบบคุยเยอะๆ
อืม
หรือบางคนหนักกว่านั้นคือ คุยเรื่องตัวเอง
ใช่
เพื่อจะให้เขาชอบเรื่องที่เราเล่า
อา ก็เป็นไปได้
บางทีมันก็เลยไม่ธรรมชาติ เพราะว่าจังหวะมันไม่ควรคุยเรื่องตัวเองเยอะขนาดนั้นก็ได้ แต่ลองเอาใหม่ไปเดทแล้วเรารู้สึกว่าการที่มาเดทด้วยกันเนี่ย
จริง
เขาไม่ชอบแล้วเขาจะมาเดททำไม
เออ
เออ เขาชอบอยู่แล้ว
อันนี้มันไม่ใช่การคิดเข้าข้างตัวเอง แต่มันคือเรื่องจริง
มันเรื่องจริงอยู่แล้วมันได้มานั่งในโต๊ะเดียวกันใช่ไหมครับแปลว่าเขาก็ต้องชอบ
จริงค่ะเสียเวลาเสียค่ารถ
เขาก็ต้องชอบเราอยู่แล้ว พอเขาชอบเราเสร็จปุ๊บเรามานั่ง แล้วก็ด้วยความคิดเนี้ย แล้วด้วย energy ที่ถูกอ่ะ ยูจะพูดอะไรยูก็พูดเลย
อืม
ใช่ อย่าพูดด้วยความกลัว
จริงๆ
อย่าพูดด้วยสภาวะหรือ energy ที่ไม่ดี
ที่เราแอบความรู้สึกว่าเขาต้องไม่ชอบเรา
ถูกต้อง
อะไรพวกเนี้ยมันดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กเนาะ
มีลูกศิษย์พี่จิ๊บคนหนึ่ง
ค่ะพี่จิ๊บ
ได้นัดจากผู้ชายในฝัน
อือฮึ
ให้ไปใช้เวลาสองวันสามคืนที่ต่างจังหวัด
ค่ะ
เขาควรดีใจไหม
ดีใจสิ
ควรดีใจผู้ชายในฝันเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขามาบอกว่า
อา อืม
เขาอาจจะไม่ไป
อ้าว ทำไมล่ะคะ?
เพราะเขากลัวว่าไปเดี๋ยวจะทำอะไรไม่ถูก
อา
เอาคราวนี้ลองคิดกลับกัน ผู้ชายคนนั้นรู้ว่าถ้าเขานัดผู้หญิงจะมีความสุข แต่ผู้หญิงไม่ไปอ่ะ
อืม ผู้ชายก็จะแบบ
งงไหม
อืม เอ๊ย ความคาดหวังของเราคือผู้ชายต้องแบบ Let's go
ใช่ พี่จิ๊บบอกกับเขาว่าแบบ ถ้าเป็นพี่จิ๊บนะผู้ผู้ชายในฝัน สมมติเป็นพี่จิ๊บเป็นผู้หญิงผู้ชายในฝันนัดเรานี่คือเราต้องแบบประมาณแบบ ล้มวัวล้มควายเลี้ยงทั่วอำเภอจุดจัดงานวัดอะไรทุกอย่าง
หนูช็อปปิงเสื้อผ้าก่อนไง <chuckles>
เออแบบว่ามันมันต้องมันใหญ่ขนาดนั้น ซึ่งถ้าเราดีใจหรือเบิกบานขนาดนั้นให้เขาเห็นเขาก็จะรู้สึกดีจังเลยที่แบบ ใช่ไหมที่เราจะได้ไปด้วยความเบิกบานกันแล้ว energy มันไม่ผิด พฤติกรรมไม่ผิด สถานการณ์ก็จะสวยงาม
โอ้โฮ จริงเลยค่ะพี่จิ๊บ
ครับ
หนูว่าทุกคนต้องมีแบบประสบการณ์ที่มันคล้าย
อืม
ๆ กับแบบเนี้ย คือเหมือนกับว่าเรารู้สึกว่าแบบมีคนหนึ่งที่เหมือนเขาน่าจะรู้สึกคิดมากกับเรา
ใช่
หรืออาจจะแบบ
ครับ
เหมือน คิดว่าเราไม่ชอบเขาอะ
ครับ
แล้วเราก็ดูรู้เลยว่าเขาน่าจะแบบรู้สึกว่าเราไม่ชอบเขา หรือเขาทำพฤติกรรมแปลกๆ
ครับ
แต่ตัวเราอะไม่ได้คิดมาก
อืมอืมอืม
ฟีลเหมือนเรารู้นะว่าเขาน่าจะแบบอาจจะ
ครับ
คิดไปเองว่าเราไม่ชอบหรืออะไร แต่เราก็เลยทำพฤติกรรมปกติใส่เขา
ใช่
แล้วผลปรากฏว่าเขาก็มาทำพฤติกรรมปกติใส่เรา
ใช่
ความหมายคือความรู้สึกที่ว่าเราตั้งไปก่อนว่าแบบเราไม่ได้ไม่ชอบใคร ไม่มีใครไม่ชอบเรา เราตั้งไปแบบมันไม่มีตรงเนี้ย มันจะไปเปลี่ยนอีกคนนึงกับสิ่งที่เขาคิดได้ด้วยซ้ำ
ใช่พี่จิ๊บเคยจินตนาการเนอะสมมุติถ้าเราใช้สภาวะที่ถูกโดยการที่คิดว่าคนรักเนี่ยรักเราเงินรักเรา
อืม
ทุกคนรักเราหมดเนี่ย กับอีกคนหนึ่งกลัวว่า กลัวว่าคนรักไม่รักเรากลัวว่าทุกคนจะเกลียดเรากลัวว่าเงินก็ไม่ชอบขี้หน้าเราเนี่ย
อืม ค่ะ เออ
ลองเอาคนสองคนเนี่ยที่มีความคิดที่ต่างกันมี energy ที่ต่างกันมายืนเทียบกันน่ะ เห็นได้ชัดเลยว่าหน้าก็คนละหน้า make sense ไหม
Energy ตาก็คนละแบบ
คนละคนละแบบคนที่เชื่อว่าทุกคนรักเขาเนี่ยเขาก็จะรู้สึกมีความสุขอยู่ตรงไหนมันก็ทำตัวได้แต่ทุกคน
มีออร่า
ที่คิดแต่คนที่คิดว่าทุกคนเกลียดเขาเขาจะนั่งไม่มั่นใจในตัว มันเกิดจาก energy ในตัวเองวันเนี้ย
เออ
แค่อยากจะมาบอกกับทุกคนนะครับว่า energy ในตัวเราเป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จในทุกๆเรื่องถ้าใครรู้สึกว่า energy ตัวเองไม่ดีหรือสภาวะผมขอใช้อนุญาตใช้คำว่าสภาวะถ้าสภาวะของเราไม่ดีเนี่ยแล้วแล้วเราจะแก้แบบไหน
อืม ค่ะ
ความคิดแบบนี้จะเป็นตัวแก้สภาวะของทุกคนได้
อือฮึ
เอากับคนรักก่อน
ใช่ เอากับคนรักก่อน
สังเกตไหมเวลาคุณแม่คุณพ่อที่ดุเราหรือปฏิบัติตัวกับเราไม่ถูกอะ
ค่ะ อืม
ลึกๆอะคือเขารู้สึกว่าเราไม่รักเขานะ
อืม เขาเลยมีพฤติกรรมที่แบบ
เขาก็เลยแบบ
บางทีดุเกินไป
เออ ว่า
อืม
ด่าหรือบางทีก็ตี
จริง
จริงๆลึกๆเขาเชื่อว่าลูกไม่รักเขา
เขากลัวลูกไม่รัก
ใช่แต่เอาใหม่ถ้าเกิดว่าลูก ลูกเขาเชื่อว่าลูกรักเขาแต่ลูกทำไม่ถูกอ่ะ เขาจะทำไงได้
เขาก็ เออ ค่อย ๆ ว่ากัน
เออหยิบทำตรงนั้นลูกมาอะไรเงี้ยมันก็จะเบาลงฮะ
อืม โอ้โฮ
เพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับ energy หรือสภาวะเราหมดเลย
โอ้โฮ พี่จิ๊บมันเป็นตัวใหญ่มาก อันเนี้ยหนูก็อยากจะแบบ
อะไรใหญ่หรอ
นิดหนึ่ง คือเหมือนในแบบชีวิตจริงของหนูเลยอะ
ครับ <coughs> ครับ
กับพี่จิ๊บอะ หนูอะเข้ามาอยู่แบบกับพี่จิ๊บแรก ๆ อะ
ครับ
มันก็ไม่ใช่ว่าสิ่งที่พี่จิ๊บทำอะ หนูเห็นไหมว่าพี่จิ๊บทำเพราะพี่จิ๊บรักหนู
อืม
แต่หนูอะรู้สึกว่าพี่จิ๊บอะรักหรือเปล่าไม่รู้ แต่หนูรู้ว่าพี่จิ๊บไม่ได้คิดไม่ดีกับหนู
เออ
คือช่วงแรก
ได้
ๆ เลยนะ คือมันเหมือนโอเคไอ้เรื่องรัก
ใช่
โอ้โฮ สมมุติคบกัน สอง เดือน สาม เดือน รักมันคงยากอาจจะชอบ
ครับ
แต่หนูอะเชื่อในใจเลยอะ รู้ว่าพี่จิ๊บไม่ใช่คนที่แบบจะมาหลอก ไม่ใช่คนจะมาทำร้าย
อืม
จะมาแอบหลอกเรา มาโกหกที่เราจะต้องมานั่งจับผิด
ครับ
เพราะหนูอะตัดตรงนี้ไปเลย หนูไม่ได้คิดว่าพี่จิ๊บคิดไม่ดี
เออ
การที่หนูมาหาพี่จิ๊บทุกวันน่ะ
อืม
มันจะเข้ามาด้วยโมเมนต์ที่แบบฉันปลอดภัยฉันไม่ต้องคิดว่า
อืม ครับ
ดูพฤติกรรมว่าเฮ้ยแบบเนี้ยพี่จิ๊บแอบหลอกเราแน่เลย
อืม อืม
พอมันตัดความคิดตรงเนี้ยไป
ครับ
การมาเจอพี่จิ๊บมันเลยแบบมันมีแค่เรื่องณปัจจุบัน
อื
สิ่งที่เราทำแต่มันมีบางวันนะคะพี่จิ๊บที่เราอาจจะแบบโดนเสียงในหัว
ม ครับ เหรอ
<chuckles>
เช่นเจนนี่ถ้าสมมติว่าเจนนี่บ้านพี่จิ๊บติดแม่น้ำเลยนะเอ้
โอ๊ยอันนั้นแค่วันแรก
ยพี่จิ๊บอยู่คนเดียวนะลูก <laughs> อย่างนี้มาไหม
ถ้าพูดในนั้นตอนเจอตอนในไลน์อาจจะกลัวนิดนึง
เหรอกลัวกลัวใช่ไหมเออ
เออบ้านติดแม่น้ำปะไม่แต่แบบมันมีบางวันที่หนูอาจจะแบบไปส่องช่วงแรกๆเลย
เออ ครับ เออ
ส่องปุ๊บเราก็อาจจะคิดว่าเราเจอจริงไม่จริงไม่รู้อ่ะเราก็ปะติดปะต่อเรื่องของเราแล้วเราก็เริ่มแบบนอยเสียงในหัวเข้าแล้วหนูรู้เลยว่าหนูมาบ้านพี่จิ๊บอะด้วย
ครับ
energy ที่มันมีในหัวว่าเฮ้ยเขาจะหลอกเราไหมเขาจะชอบเราไหมอะ
อืม ครับ
หนูจำได้เลยวันนั้นพี่จิ๊บตึงมากเลย
เหรอ
คือแบบพี่จิ๊บไม่ได้ตึงแบบโมโหใส่หนูแบบอารมณ์เสียแต่หนูเห็นว่าพี่จิ๊บอะไม่สามารถ get along และมีความสุขได้
อืมอืม
feel พี่จิ๊บมันเหมือนพี่จิ๊บกำลังตั้งรับสิ่งที่อยู่ในหัวหนูทั้งๆที่หนูไม่ได้พูดอะไรเลย
ก็แหมถ้าสมมติคนเราเห็นอีกคนมีอาการประหลาดประหลาด
แต่ละหนูคิดว่าหนูปกติไงแบบฮัลโหลสวัสดีคือคิดว่าปกติ
ใช่ จำพี่จิ๊บไว้เลยว่าสภาวะเราอะหลอกกันไม่ได้
เนี่ยเราต้องเชื่อตรงนี้เนาะ
เราสามารถเห็นสภาวะคนหนึ่งที่แบบดูแล้วไม่มีอะไรเบาๆหรือแบบสภาวะที่แบบเขาไม่คิดอะไรกับเราอะ
ค่ะ
พอเขาไม่คิดอะไรกับเราไม่คิดนะ
ไม่คิด
แต่ถ้าเกิดเขาเริ่มมีแอบแอบคิดหรือมีการที่เราชอบใช้คำว่าตั้งรับเนี่ยเหมือนแบบตั้งรับตัวเราเนี่ยเราก็จะกลายร่างเป็นแบบที่เขาเป็นเหมือนกัน
โหแปลว่าแบบการจะทำให้คนหนึ่งรักเราเนี่ยอาการรักคำว่ารักความรู้สึกรักเนี่ย
ครับ ครับ
มันเกิดตอนที่ผู้ชายรู้สึกว่าเขาต้องระวังตัวไม่ได้ไง
จริงๆการที่จะทำให้คนรักเราอ่ะมันถูกวิเคราะห์มาหลายปีเอาแค่ลำพังพี่จิ๊บเนี่ยพี่จิ๊บทำมาสิบปีเนี่ยพี่จิ๊บก็วิเคราะห์มาเยอะการที่จะทำให้เขารักเราต้องชมเขาเราต้องนู่นต้องนี่ต้องสุดท้ายไม่เลยการที่จะทำให้เขารักเราเราแค่เชื่อว่าเขารักเรา
อืม เนาะ อืมอืม
<laughs> จบ
โคตรง่ายอะแล้วแบบ impact ที่สุดเลยอะค่ะ
เออใช่ครับ
เนาะก็อ่าสมมติเราลองคิดอย่างนี้อันเนี้ยเคสจริงจากนักเรียนที่แอดมินชอบส่งมาให้เราเลย
ครับ
เขาอะมีแฟนแล้วเขาคบกับผู้ชายคนเนี้ยผู้ชายก็แบบมารับตอนที่แบบต้องเหนื่อยต้องแบบว่า
ครับ ครับ
take care เพราะรู้สึกว่าไม่อยากให้ผู้หญิงต้องรู้สึกว่าต้องทำเองหรือ
อืม
ผู้หญิงเนี่ยพยายามเหมือนแบบเขาเรียกว่าทดสอบก็ได้คือขอให้ผู้ชายทำสิ่งต่างๆเพื่อจะได้รู้สึกว่าผู้ชายเนี่ยเขากำลังทำให้เราลงทุนให้เรา
อืม ครับ ครับ
สิ่งเนี้ยมันจะได้ทำให้ผู้หญิงเนี่ยมั่นใจได้ว่าเขารักเรา
อ่า
แต่ผลสรุปคือพอผู้ชายทำทุกอย่างให้แล้วพฤติกรรมถูกหมดเลย ผู้หญิงก็ไม่เชื่ออยู่ดีว่าเขารัก
เพราะอะไร
เพราะสิ่งสิ่งที่คิดว่าเขาไม่รักมันไม่ใช่ภายนอกไง แต่มันคือใจเขาที่เขาคิดอย่างนี้ไง
ถ้าถ้าเป็นวิธีคิดของพี่จิ๊บนะ
ค่ะพี่จิ๊บ
ถ้าเราตั้งว่า
อืม
เขาไม่รักเราหรอก
อืม
เราต้องทำให้เขารักนะ
อืม
สิ่งที่ผู้หญิงคนนี้หรือผู้ชายคนนี้ก็ตามที่คิดแบบนี้ จะมองแต่หลักฐานว่าเขาไม่รักเราอ่ะเขาทำอะไรบ้าง
อืม
พูดง่ายๆคือมองข้อเสียแต่ถ้าเราตั้งไว้ก่อนว่าคนเนี้ยรักเราเขาชอบเราเขาไม่ชอบเราไม่มานั่งอยู่ตรงนี้หรอกคนคนนี้จะมองแต่หลักฐานว่าเขารักเราแบบไหนบ้าง
ต่อให้มันจะเป็นเรื่องเล็ก ๆ ก็ตาม เราจะเห็นเต็มไปหมดเลย
โอ้ยเรื่องเล็กมันก็ใช่ สมมุติอ่ะพี่จิ๊บแบบตอนคบกับเจนนี่ใหม่ๆอ่ะสิ่งหนึ่งที่พี่จิ๊บรู้สึกว่าเจนนี่อ่ะอยากมาหาพี่จิ๊บอาจจะอย่างที่เจนนี่บอกอาจจะไม่ได้รักหรือผูกพันอะไรขนาดนั้นนะแต่จิ๊บรู้สึกว่าเจนนี่อยากมาหาพี่จิ๊บเพราะอะไรรู้ไหม
อืม ๆ
เพราะเจนนี่นั่งแท็กซี่มาหกร้อยไม่เคยขอตังค์สักครั้ง
<sighs> มันก็เยอะนะ เอาจริงๆ
เอาก็จริงปะล่ะ
ก็ ไปกลับ
เออ
พันหนึ่ง แล้วบางทีอะไปช่วงแรก ๆ นี่ไม่ได้ให้ตังค์นะ นี่ก็คือใจป๋าก่อน ฮะ เราก็ Independent เหมือนกันนั่นแหละ <chuckles>
เออ ไม่และและ independent เว้ยและและจิ๊บจิ๊บก็รู้สึกว่ามันก็มานะมามามา งานก็ไม่มีทำแล้วก็ก็ก็อยู่หอตั้งไกลขอตังค์พ่อแม่แต่ก็รู้ว่าคงไม่ได้มีเยอะเลยนั่งแท็กซี่ขึ้นทางด่วนทุกอย่างแล้วมันก็ไม่เคยขอเลยเว้ยจิ๊บก็นึกในใจแบบเออไอ้นี่มันมันอยากมาหาเราจริงๆจนจิ๊บรู้สึกแบบเจนนี่เจนนี่ไม่ได้ว่านะเอาตังค์ไปบ้างเหอะเดี๋ยวช่วยออกค่าแท็กซี่ให้ขอบคุณที่ไม่ต้องให้จิ๊บขับไปแล้วไอ้นี่ก็ตอนแรกมันก็ไม่รับจิ๊บก็รับรับไปรับไป
เออ ไอ้รับเงินผู้ชายอะ <chuckles>
<laughs> เห็นป่ะมันเกิดจากความแบบความ
ไม่พี่แล้วพี่จิ๊บให้เงินแบบไหนรู้ป่ะแบงค์พันแบบเป็นปึกๆอ่ะคือแบบเอาให้อ่ะเราก็แบบแต่ใจอ่ะรู้อยู่แล้วว่าโอ้โหเสียไปเยอะแล้วนะก็ควรจะให้แหละ
จริงจังอ่ะจริงใจอ่ะ
<laughs> จริงคือแต่แต่มันรู้สึกว่าเออก็สมเหตุสมผล
<laughs> เออ
<chuckles>
<laughs> เฮ้ยตอนแรกมันก็ลีลาจะไม่รับแบบไม่เป็นไรพี่จะไม่อะไร
เออ แหม
คือไอ้นี่ก็รู้อยู่แก่ใจมันก็แบบไม่ได้มีตังอะไรเอาไปเหอะจะได้หมดเรื่องหมดราวนั่นแหละครับ
เออไม่แต่หนูอะรู้สึกอย่างนี้ด้วยพี่จิ๊บพอเราอะไม่ได้เชื่อจากข้างในว่าเขารักเราคือเราไม่เชื่อจาก
ใช่ไหม ครับ ครับ
energy จากตัวเราจริงๆก่อนโดยที่เราไม่สนโลกภายนอกเนี่ย
อืม
นักเรียนเราหลายๆคนผู้ชายทำให้ใช่ไหมเขาจะทักมาหาแอดมินว่าไงรู้ไหม
อืม ยังไง
เขาทำแบบเนี้ยเพราะเขาหลอกหนูหรือเขาทำแบบเนี้ยเพราะเขาจะหลอกให้หนูตายใจหรือเขาทำแบบเนี้ยเพราะเขากลัวว่าหนูจะรู้ทันคือขนาดทำดีเรายังสามารถตีความเป็นเนกาทีฟเลย
เพราะอะไรรู้ไหม เพราะในใจของ
อืม
นักเรียนท่านเนี้ยหรือหลายๆท่านเนี่ยไม่เชื่อว่าผู้ชายรัก
เราแต่เราคิดไงว่าเฮ้ยเราต้องเชื่อจากข้างนอกไงพี่จิ๊บ
ใช่ ใช่
อืม
การเชื่อจากข้างนอกมันไม่เคยเห็นผลเพราะมันต้องเชื่อจากในใจเรา
จริงเนี่ยแหละคือปีสองพันยี่สิบห้าเราจะมาสอนในเรื่องความรักแบบที่มันเป็นแก่นจริงๆอะพี่จิ๊บเนาะ
เออ ครับ แก่นมันคือการแบบนี้ครับการที่เรามองข้างนอกแล้ววิเคราะห์เนี่ยสิ่งเนี้ยมันมันไม่ถูกไงและหลายครั้งอ่ะมันนำพาให้อีกคนรู้สึกผิดกับเราไปด้วยเช่นสมมุติเรามองข้างนอกว่าเขาไม่รักเราอีกคนมันก็จะเริ่มรู้สึกว่าเออเออ
ค่ะ เนาะ อืม
คนนี้ก็ไม่จริงใจถูกไหม
ไปงั้นอีก
ใช่คราวเนี้ยปีเนี้ยสำหรับโค้ชจิ๊บ
ค่ะ
กับเจนนี่เนี่ยเราจะแชร์ความรู้เผยแพร่ความรู้ในเชิงของการสร้างปาฏิหาริย์
ถูกต้อง
ปาฏิหาริย์แปลว่าข้างนอกจะเป็นยังไงก็ตาม แต่เราสามารถจะทำให้เขาหรือเหตุการณ์ใดก็ตามเกิดขึ้นเอาแบบที่เราต้องการเลย
คือเราจะไม่ไปเปลี่ยนใครอีกแล้ว
ไม่เปลี่ยนใครเราเราจะเราจริงๆสุดท้ายเราจะเปลี่ยนนะแต่เราจะเปลี่ยนจากตัวเราเองเพื่อให้เขาเปลี่ยน
มันง่ายกว่าการที่เราไปขอให้ใครเปลี่ยนเยอะ
แล้วมันมีวิธีครับซึ่งสิ่งนี้เดี๋ยวเราจะสอนกันแล้วก็เราก็จะเขาเรียกว่าอะไรนะเปิดโอกาสให้ทุกคนได้เรียนรู้เรื่องนี้ฟรีๆใช่
อือฮึ พี่จิ๊บจัดการโปรโมทคอร์สฟรีนี้ได้เลยค่ะ
ก็คือเราได้สร้างโครงการใหม่ขึ้นมาครับชื่อปาฏิหาริย์รักเก้าสิบวันโครงการนี้เป็นโครงการที่เราสองคนและก็ทีมงานบริษัทเราเนี่ยตั้งใจที่จะเอาความรู้เนี่ยให้กับทุกคนฟรีๆแล้วก็ไม่ได้เปิดคอร์สฟรีเพื่อเพื่อหวังแบบต่อยอดอะไรนะฮะเพื่ออยากให้ทุกคนเอาไปใช้เลยเพื่อให้เกิดปาฏิหาริย์กับชีวิตเพียงแค่ทุกคนเนี่ยแอดไลน์
อือฮึ เข้ามาตรงนี้
มาตรงนี้นะครับแล้วก็เข้ามาในกลุ่มเราผมจะสามารถนะครับทำให้ทุกคนได้สร้างปาฏิหาริย์ให้กับตัวเองในเก้าสิบวันด้วยวิธีง่ายๆแต่ขออย่างเดียวครับเข้ามาแล้วตั้งใจกับผมเพราะผลลัพธ์มันจะเกิดจากการตั้งใจเท่านั้น
เก้าสิบวัน โอ้โห คิดดูนะคะว่าเรามีนางฟ้าฟรี
ครับ
เก้าสิบ วันสำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะคะ แล้วยังไม่เคยเรียนคอร์สฟรีของเรานางฟ้า
ครับ
เก้าสิบ วัน สามารถแอดไลน์ไปขอเรียนได้เหมือนกันเนาะ แต่ใครหลายๆคนเนี่ยน่าจะเคยเรียนนางฟ้าไปแล้ว
ใช่
แล้วผลลัพธ์ก็คือมันถล่มทลายมาก เพราะว่ามันเป็นคอร์สฟรีที่ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าโค้ชจิ๊บตั้งใจทำ
ใช่
เก้าสิบ วันแบบไม่เว้นแม้แต่วันเดียวเลย เพราะเราเรารู้ว่าการทำแบบเนี้ย หนึ่ง ผลลัพธ์มันเกิด กับสอง การที่ทุกคนอยู่ร่วมกันแบบเป็นหมื่นคนแล้วทำพร้อมกันนะมันอิมแพคกันเนาะพี่จิ๊บ
ครับ ใช่ครับ
ดังนั้นใครที่รู้สึกว่าเนี่ยอาจจะยังไม่เคยเรียนคอร์สโค้ชจิ๊บอยากจะลองเรียนก็เรียนคอร์สฟรีไปเลย คอร์สฟรีเราก็เห็นผลเหมือนกันแอดไลน์มาขอได้เลย
ใช่ ความรู้ฟรีแต่ผลลัพธ์คือสิ่งที่ทุกคนต้องการหรือทุกคนปรารถนาเอาปะล่ะ <laughs>
ความรู้ฟรีแต่คนผลลัพธ์แพงมาก
เออครับ
วันนี้เท่านี้นะคะ หนูกับพี่จิ๊บนะคะ ก็สัญญาว่าเรามีอะไรดีๆ เราจะมาถ่าย แล้วก็เอาให้ทุกคนได้ดูแบบเรื่อยๆเลย เราอยากให้ปีนี้คนที่ได้ติดตามเราอะได้ความรู้เกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่มันจะทำให้เราสับสนน้อยที่สุด
ครับ
แล้วก็ทำให้ความรักมันดีที่สุด โดยที่เราไม่ต้องเหมือนกับว่า เหมือนกับว่ามองว่าความรักมันเหนื่อยหรือมันเนกาทีฟ
ไม่ต้องเหนื่อย ใช่
เราอยากให้เข้ามาอยู่ในสังคมเรา แล้วมองว่าความรักมันเป็นเรื่องสนุก
ครับผม
มันเป็นเรื่องม่วนๆจอยๆ มันเป็นเรื่องที่แบบมันง่ายอะเนาะพี่จิ๊บ
ครับใช่ครับ
ดังนั้นใครที่สนใจอยากจะเรียนฟรีกับเราก็แอดไลน์มาได้เลยนะคะ
เข้ามาครับ
หรือว่าใครที่อยากจะเรียนคอร์สต่างๆของเราที่แบบอืมก็ดีเหมือนกันก็แอดไลน์มาได้เหมือนกันครับ
ครับผมเรามาสร้างปาฏิหาริย์กันในปีนี้ครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย ตัวหนูไปแล้ว